หลังจากที่เราเห็นภาพการฟิตซ้อมไปแล้วนะครับในช่วงโค้งสุดท้ายของฟ้าวันใหม่ตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าตัวและตัวเป็นๆสวัสดีครับน้องชาย นอกเรื่องก่อนนิดนึงรองเท้าเป็นไงบ้างรองเท้าที่ได้ไปใส่ดีไหม
ใส่ดีครับต้องเอาเก็บไว้บ้านแล้วพี่เอาไว้ใส่ไปเที่ยวงาน
อ้าวทำไมอ่ะ อ๋อใส่เที่ยวงานอ้าวแล้วรองเท้าใส่วิ่ง
เอารองเท้าธรรมดาใส่ครับ
โอเคได้เดี๋ยวไฟนี้ถ้าชนะน้ำพุได้นี่บอกแฟนๆเป็นพยานด้วย ทั้ง789ทั้งทีมทุกคุณเลยเดี๋ยวอัดฉีดรองเท้าคู่หนึ่ง
ครับผมครับพี่
โอเค ถ้าชนะได้อัดฉีดรองเท้าคู่หนึ่ง
ครับ
อ่ะพูดถึงความพร้อมไฟนี้หน่อยเป็นไงบ้างครับน้องหลายคนเนี่ยรอแล้วก็อยากจะดูเราชกอีกครั้งหนึ่งเหลือเกินครั้งนี้ถ่ายทอดสดด้วย
ครับ
นะเป็นไงบ้าง
อย่างพี่ติ๊บพูดครับว่ามีคนรอดูความมั่นใจความตั้งใจอยู่ตรงนี้ครับพี่ ครับผม
เพราะสิ่งนี้ใช่ไหม
ครับ
แฟนมวยรอ
อยากทำให้เขาเห็นนี่
คือไม่อยากให้เขาผิดหวัง
ครับ
แพ้ชนะเราโฟกัสไหมหรือว่าขอให้เราทำได้เต็มที่
เต็มที่ครับพี่ไฟนี้ตั้งใจต่อยให้แบบ เดินเพอผมต้องเดินอัดเขาอะพี่
เดินอ่านเลยใช่ไหม
ใจนะพี่
คือถ้าเราย้อนไปดูครั้งที่แล้วจะเห็นได้เลยว่าฟ้าวันใหม่เนี่ย หนีค่อนข้างเยอะเป็นเพราะว่าการเตรียมตัวแค่15วัน
<laughs> ใช่ครับ ครับ
แล้วคู่ชกเราก็ไม่ธรรมดาด้วยวันนั้นนะเดินไม่หยุดจริงๆประคองเกมเอาตัวรอดชนะมาได้ก็ถือว่าสอบผ่านในระดับหนึ่ง
ครับ ครับ
ได้ใจแฟนมวยไปละครึ่งหนึ่งแต่ว่า
ครับ
วันศุกร์ที่จะถึงนี้เป็นอีกนัดหนึ่งไหมที่เราจะต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นหรือว่าเราพิสูจน์แล้วในความรู้สึกเรา
ก็
พิสูจน์มาแล้วระดับหนึ่ง
ครับระดับหนึ่งครับพี่
ก็อยากให้เขาได้ใจเพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ไฟนี้จะเต็มที่กว่าเดิมครับ
ได้ดูฟอร์มการชกของทางด้านของน้ำพุไหมได้ข่าวว่าเขาชกกับมวยดังๆอย่างเพชรนำโชคเพชรรุ่งเรืองอตึกแดงมาแล้วด้วย
ครับ
โอ้ก็แสดงว่าไม่ธรรมดาเลยเพชรเมืองศรี
เป็นเมืองศรีออตึงครับพี่
เพชรเมืองศรีอตึกแดงก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยคู่มวยที่เขาชกมาด้วย
ครับ
ขณะที่ฟ้าวันใหม่เองก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ได้ชกถ่ายทอดสด
ครับ
เห็นว่าลดน้ำหนัก5 กิโลเลย
ครับ5 โลครับ
เยอะไหม
ก็เป็นครั้งแรกของการทำน้ำหนักที่มาก
มากที่สุด
ที่สุดครับ
ก่อนหน้านี้ไม่เคยลดมากถึง5 กิโลเลย
ไม่เคย
ล่าสุดชกไว้ครั้งที่แล้วเนี่ยลดกิโล
3 โลครึ่งครับ
3 โลครึ่งแต่ว่าครั้งนี้5 โล
ครับ
อายุ19แล้วใช่ไหมปีนี้
ครับ
19 ปีชกมวยมานี่ไม่เคยทำน้ำหนักมากถึง5 โลเลย ใช่บังปกติมวย5 โล 6 โลนี่ธรรมดานะ แต่ว่านี่อาจจะเป็นว่าเขาเนาะชกแต่ภูทร
ชกแต่ ชกแต่ภูธร
ชกแต่ภูทรก็เลยไม่ค่อยได้ทำน้ำหนักเพราะฉะนั้นไฟนี้5 กิโลที่มันเป็นทางการเป็นตัวเลขกดดันไหมลดเยอะแบบนี้
ไม่กดดัน
ไม่กดดัน
ครับ
คิดว่าทีเด็ดจุดเด่นของเราเนี่ย ตรงไหนครับที่จะเอาชนะหน้าของน้ำพุได้
ก็ผม ฝีมือครับ
ฝีมือนะจังหวะฝีมือความรวดเร็วนะ
ครับ
พละกำลังเป็นไง 100% ไหม5 ยกนี่ยืนได้ไหม
ได้พี่เพราะว่าเขา
พี่เด็ก
ไม่ ผมดูไม่ คนนั้นหนักกว่านะพี่
อ๋อคู่ชกคนเดิมหนักกว่าพูดง่ายว่าน้ำพุตามสายตาเรามองเราก็
เขาก็ฝีมือผมก็ฝีมือ
มองว่าเราผ่านได้
ก็ ผมว่าน่าจะสนุกพี่ครับ
นะจริงๆนักมวยก็อยากจะพูดอ้าวผมมองว่าเขาไม่มีอะไรหรอกผมผ่านได้แต่ว่าถ้าพู
ใช่พี่แต่เดี๋ยวแพ้มาก็
ดแบบนี้ออกไปแล้วมันอาจจะดูไม่ดีใช่ไหม
กลัวแพ้ครับครับผม
อันนี้เป็นความมั่นใจนะครับไม่ใช่ว่ากูเก่งกูแบบโอ้อะไรอย่างนี้แต่ว่าเป็นความมั่นใจส่วนตัวเพราะเราถามไงว่ามั่นใจหรือเปล่าว่าชนะถ้าใช้นักมวยตอบแบบงึมงำงึมงำมันก็ไม่ใช่
มั่นใจพี่ยังไงผมก็ชนะอย่างนี้มันพูดไม่ได้
ใช่พูดไปแล้วเดี๋ยวแฟนมวยเข้ามาถล่ม
แต่ ในใจมันมั่นใจมากครับ
<laughs> ความรู้สึกคือเรามั่นใจใช่ไหมเราอยากจะทำเพื่อแฟนมวยด้วย
ครับ
อ่ะย้ำแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งครับผลงานเราที่จะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งเนี่ยชกวันที่เท่าไหร่ชกกับใครฝากแฟนมวยนิดนึงน้อง
ชกวันที่ 5 มีนาครับที่จะถึงนี่ครับผมชกมวยมันวันศุกร์ครับ
ครับ
True for You ครับผม
เจอกับใครเอ่ย
เจอกับน้ำพุช่างนุ่นศรีสะเกษ
ช้างนนท์ศรีสะเกษ พิกัด102 ปอนด์
ครับ
อ่ะฝากขอกำลังใจแฟนมวยหน่อย
ก็ฝากกำลังใจเชียร์ฟ้าวันใหม่เยอะๆครับผมจะทำให้เต็มที่ครับผม
ครับผมก็วันศุกร์ที่5 มีนาคมนี้ยังไงก็ขอให้โชคดีพวกเราก็อย่าลืมนะครับคอยเป็นกำลังใจให้กับน้องคนนี้ด้วย ถ้าเกิดผลออกมาไม่เป็นไปอย่างที่ต้องการก็อย่าไปด่านะให้กำลังใจกันเพราะว่ากำลังใจคือสิ่งที่ดีที่สุดที่สำคัญฟ้าวันใหม่ถ้าชนะไฟนี้ได้รองเท้าวิ่งด้วยผมอาชีพให้ขอบคุณมากครับน้องชายครับสวัสดีครับ